โอ้ พุ่นน่ะ
จะดูรถ
บ่ใส่ดอก
พอดอกบ่ใส่พอ
น้ำปลา
ทำอะไรครับ
คนอะไร
คนดินครับ
คนดินเหรอ
ปลูกปาล์มครับ
ปลูกปาล์มเหรอ
เออ กัปตันมาอะไร น้ำ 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 กัปตันมายัง
มันก็ตัดแก้ไม่ดู
เออ บอกว่าไงกัปตันตกแล้วนะ โอ้ย มีแต่บักหอย
โอ้ย
ไม่มีเลย
อย่าลงไป อย่าลงไป
ทุลักทุเลมาก
เออ เออ เออ
ฮะ นี่ใส่ เอาตัวนี้ที่ใส่ อ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ย ยางหมดกระบัง
บ่ยางนำเด้อ
ยางบ่ยางแล้ว
โอ้ เนย โอ้
มันงูเห็นบ่
ปลา
ไอ้ปลาโดใหญ่เห็นบ่
ตายอ่ะโอ้ย
ปลาโด
งู งูตายไปน่ะ
อ๋อ ตายไปดีหลายๆ อยู่
งูอีหยังเอานี้ทำไมอะ
ปลาโดน้อยใหญ่
แท้
งูซุ่มนี่ว่าอันตราย งูซุ่มนี่ หืม ยัง ว่า ลักหักแล้วยาย
อ๋อ ที่ไปใส่บัดเนี่ย งูหยัง
นี่ปลาเตีย เอ้า
มันถือกระคูสิ
หาแล่นเด้อเนย โอ้ เอาแต่ปลาบ่ เอางูไว้นั่นบ่ เอาไว้ว่ากระตันเล่นนะ โอ้ บ่เอา
ใส่ไว้กระซ่า
บุกแก่จ้ะ
เออ เล่น
เล่นมาเอา
ยาวจะฟัง
ทำไมไม่แข่งกระโดด
เอ้ย ยาวตะขาบอยู่
โอ้ย บุก
มันย่างไปได้ปะเนี่ย
โอ้ย อีภาพข้อมือหัน พูดตัวว่าไงเลย
แต่
ตัวว่าไงเลย บางล้านเห็นปะ ดีเลย
แต่บางลั่น
เนี่ยตรงมันถือมือเดียวอะ
เออ ก็ถือกันละ เออ ตก
ความเบิดนี่
กระโดด กระโดด โอ้ย นี่เลย ต่อไป นี่ยาโคกมานี่ แล้วก็ไปเก็บผัก
เออ โอ้โห ปลาคอหน่อย
ไปไงเห็ดปลาคอไง
โอ้เหยียบน้ำมา เบิด
เอาบ่ลง วาย ตัวใหญ่อะไรบ่อยากลงบ่เอา
ใหญ่ไรเขาทุงบ่ไหวเลย อ๋อ
บนนอกก็ได้ตัว เอาไปไว้ นี่จังสิ
ไม่มัน
เอาขึ้นหน้าที่พี่
กระบึ้งกระคูนี่หน่อยๆเพื่อนล่ะ เห็นคนนำ
เอาเลยได้เหรอ
โซเชียลแบรนด์ใหม่นะคะ
เอ้ย
พ่อไป
เอ้ย
หืม
ฮะ
พ่อไป
พ่อยังโตขี้โตมาเนี่ย
โอ้ยลงไปปุ่นที่พักไอ้ลายผีโน่นผีไหม
ใส่บุพัก แม่เขามาหิดหม่อง
มีไหมพักไหมเครื่องเรือ
ก็พามาเองนะ ไม่รู้
สวยๆเลยค่ะ พอแล้วค่ะ โอ้โอ้
นี่ไหนพี่ก่อนม่วน ม่วนนี่เละ
แล้วแม่ว่ากินต้ม
ไปนั่งเอาแม่
เอามาซักผ้าเร็ว เฮ้ยขี้ตมเข้าตาบอ
โอ้คุณน่ะปรุงแล้วเอา มันลงมัน
แต่คนนะว่าใช้คนเราน่ะ
บ่ใส่ดอก
พอแล้วพอใส่พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบัดนี้
กัปตัน
เอาสู้รถสู้รถเอา น้ำปลา
แม่ไม่ไปมานี่
นี่
กีเลย
น้ำปลา น้ำปลาร้าใส่ นี่
แซ่บ
มันเหนียวมาก
บ่เล่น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 มันแขนแต่ยังเลียดอยู่เจ็บแขนเดี๋ยวลงด้วย
ส่งหอยก้อยหอยพุ่นน่ะ ใส่ในประกอบพร้อม
แซ่บแล้ว
เอาบัดนี้เอาบัดนี้เอาไป อร่อยแล้ว